ช่วงหยุดยาว สาม วันบรรยากาศการท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคเหนือคึกคักขึ้นนะครับ แต่ว่าแน่นอนภาคธุรกิจก็คาดหวังมากกับการเปิดประเทศก่อนฤดูหนาวครับ คุณโกวิทบุญธรรมไปคุยกับทั้งผู้ค้ารายย่อยและภาคธุรกิจครับ
ร้านขายดอกไม้หน้าอนุสาวรีย์ลานคูบาศรีวิชัย ทางขึ้นดอยสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่ กลับมาคึกคักอีกครั้ง ในช่วงวันหยุดยาว และการผ่อนคลายมาตรการการเดินทางข้ามจังหวัด
กำลังมีคนมาเนี่ยเจ้า วันเนี้ยค่ะ คนกรุงเทพกับรถตู้ก็เตรียมมามีรถตู้เลยเจ้านี่เริ่มมาแล้วเจ้าเริ่มดีแล้วเจ้า <laughs>
เยอะเยอะขนาดไหนครับ
มันก็
ก่อนก่อนเทียบกับก่อนหน้านี้ครับ
เที่ยวก่อนนี่วันนี้นักเจ้านักขนาดเลยนักแต่ก่อนนี้บอกค่อยมีคน
ถ้ายายหันวันนี้ เออ วันนี้ วันนี้รู้สึกว่านักท่องเที่ยวจะมาแอ่ว ของอย่างนี้กะเขาก็อุ่นใจน้อยประมาณนี้แหละลูก อือฮึ
ใช่ถ้าเปิดถ้าเปิดประเทศได้นะครับถ้าเปิดจังหวัดได้นี่
อือ ก็ยังยิ่งดีเลย <chuckles>
เช่นเดียวกับถนนนิมานเหมิน ย่านการค้าและร้านอาหารชื่อดัง ก็เริ่มกลับมาเปิดเพิ่มมากขึ้น หลังมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น
ถ้าสถานการณ์ทั่วๆไปนะณจุดปัจจุบันผมว่ามันก็เริ่มที่จะดีขึ้นนะฮะ นิดๆหน่อยๆนะฮะไม่ไม่ไม่แย่ลงนะฮะมันก็เริ่มดีขึ้นหมายถึงว่าคำว่าดีขึ้นก็คือจากจุด สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่ใช่ว่าห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบนะฮะก็จุด ก็ดีกระเตื้องขึ้นนิดหน่อยนะฮะแล้วก็จะเห็นว่าจะมี นักท่องเที่ยวนะครับเที่ยวไม่เที่ยวก็ไม่รู้นะแต่เห็นรถป้ายทะเบียนต่างจังหวัดป้ายกรุงเทพเนี่ย นะฮะในจังหวัดเชียงใหม่ค่อนข้างที่จะ เริ่มเข้ามานะใน
เป็นโอกาสดีครับที่เราจะเตรียมตัวรับพี่น้องคนไทยแล้วก็ ต้องเรียนว่า พี่น้องชาวเหนือของเราเนี่ยยินดีให้เกียรติพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศก่อนนะครับส่วนเรื่องของคนต่างชาติเราก็จะพยายามต่อไปในการพูดคุยนำเสนอแผนให้สบคจน ท่านสิ้นสงสัย
เช่นเดียวกับนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยว และประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอน ยืนยันความพร้อมการต้อนรับนักท่องเที่ยว โดยสายการบินจะเริ่มเปิดในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ขณะที่จังหวัดเชียงราย ประธานที่ปรึกษา นายกสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือ ระบุว่าภาครัฐควรกระตุ้นการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยหวังว่าฤดูการท่องเที่ยวของภาคเหนือนักท่องเที่ยวจะกลับคืนมา ขณะที่ความคิดเห็นเวทีจับชีพจรท่องเที่ยวภาคเหนือ คนในแวดวงการท่องเที่ยวภาคเหนือ มองภาพอนาคตของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวภาคเหนือที่อาจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ก็มีสัญญาณที่ดีที่นักท่องเที่ยวเริ่มเดินทาง และความคาดหวังความชัดเจนจากรัฐบาลในการเปิดประเทศ ควบคู่กับมาตรการทางสาธารณสุข เพื่อให้ภาคการท่องเที่ยวสามารถอยู่รอดได้ โกวิทบุญธรรม ThaiPBS รายงาน